วันนี้เธอจะอยู่ถึงกี่โมงเหรอ
ถามแบบนี้มันไล่กันทางอ้อมชัดๆเลยนี่นาเธอแม่งใจร้ายว่ะ
มางอแงของเธอเราก็แค่อยากรู้เฉยๆเอง เห็นปกติเธอชอบกลับเร็วไง ถ้าวันนี้ไม่รีบเดี๋ยวเราสั่งอะไรมากินกันไหม
นี่มาอ้อนเหรอเนี่ย
แล้วไม่ได้เหรอ
ได้สิแฟนอ้อนน่ารักจะตายไป เดี๋ยววันนี้เธออยากกินอะไรเขาเลี้ยงเอง
อยากกินซูชิ
เลือกร้านเลือกเมนูแล้วงั้นเดี๋ยวเราค่อยกดสั่งนะ
งั้นระหว่างรอเธอมาดูหนังฆ่าเวลากันไหม ใน Netflix อะไรงี้
หนังเหรอ ไม่เอาอ่ะไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่ ตอนนี้เราอยากเล่นผมเธอมากกว่า
เอาเถอะตามสบายเลย
ไม่เจอกันแป๊บเดียวเธอผมยาวขึ้นเยอะเลย
แบบอะไรล่ะ ตั้งนานเถอะ
ว่าแล้วไม่นานขนาดนั้นสักหน่อย
ก็เธอเป็นคนหายไปจะไปรู้สึกได้ไงคนรอมันไม่เหมือนกันซะหน่อย
กับ
ช่วงที่เธอหายไปน่ะ มันนานขนาดถั่วเขียวยังกลายเป็นถั่วงอกเลยนะ
<laughs> อะไรของเธอเนี่ยตลกหน้าตายงั้นเหรอ เรียบร้อย ไหนขอมองหน้าดีๆหน่อย
ว่าแต่แมวที่หอเธอจะไม่เป็นอะไรเหรอ เธอเล่นไม่กลับไปให้ข้าวมันแบบนี้
อะไรเนี่ยเธอจะเป็นทาสแมวแทนเราแล้วเหรอ
ก็แค่ถามเฉยๆ ก็แมวมันทำให้เธอไม่มีเวลามาหาเราตั้งนานนี่นา
เอาน่าอย่าไปสนใจขนาดนั้นเลยแค่ให้ข้าวเช้าวันเดียวก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะ
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วนี่เธอกดสั่งข้าวไปหรือยัง
อืมสั่งไปแล้วเห็นเขียนว่าน่าจะถึงภายในสี่สิบห้านาทีนะ
ถ้างั้นก็โอเค
โอเคค่ะเดี๋ยวลงไปรับนะคะเดี๋ยวเราลงไปเอาข้าวก่อนนะ
อืม รีบขึ้นมาล่ะ โกหกไม่เนียนเลยจริงๆ ตัวเองก็ไม่ใช่คนรักสัตว์ซะหน่อย ถ้าจะมีอะไรที่หอตัวเองแล้วก็ ก็น่าจะเพราะมีน้องคนนี้อยู่มากกว่า แต่น่าเสียดายที่ตั้งเป็นส่วนตัวไว้เลยส่องไม่ได้เลย แต่ถึงจะเห็นหน้าไม่ชัด แต่ดูยังไงก็ไม่ใช่แบบที่ก้าวจะชอบเลยนี่นา หน้าหล่อเกินไป แต่ก็ช่างเถอะ เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็น่าจะได้เจอกัน เดี๋ยวค่อยไปมองหน้าชัดๆเอาตอนนั้นก็ได้
อ้าวน้องกี้ออกไปซื้อของมาเหรอเราอ๋อใช่ค่ะว่าแต่พี่หายไปไหนมาเหรอไม่เห็นไลน์มาบอกกันเลยกี้เป็นห่วงแทบแย่ความจริงแล้วพอได้ลองถอยออกมามองภาพรวมชัดๆก็ยังมองเห็นว่าน้องกี้ยังเป็นเด็กที่น่ารักและมีส่วนที่พิเศษมากอยู่จริงๆ
ขอโทษนะคะที่ทำให้เราเป็นห่วงแบบนี้
อืมแต่ว่าแค่พี่ปลอดภัยดีก็ดีแล้วว่าแต่พี่ไปไหนมาเหรอพอคิดอีกทีการที่เป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอ๋อมันก็พอดีเมื่อคืนพี่ไปค้างกับเจมมันมานะไม่เห็นต้องเปลี่ยนอะไรเลยนี่นะ